หากเว้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาวกอื่นผู้บวชก่อนท่านพระอัญญาโกณฑัญญเถระเห็นเป็นไม่มี หลังจากพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และแสดงปฐมธรรมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โกณฑัญญะผู้เปรียบดังบัวพ้นน้ำ ได้สดับรับฟังและบรรลุดวงตาเห็นธรรม เป็นพระอริยบุคคล ระดับโสดาบัน จึงขออุปสมบทจากพระพุทธเจ้า เป็นภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา อันทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สาม จึงได้รับการยกย่องจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นพระสาวกเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศด้านรัตตัญญู หรือผู้รู้ราตรีนาน คือผู้มีประสบการณ์มาก ดังความตอนหนึ่งในจารึกพระอัญญาโกณฑัญญเถรวัตถุ ที่ติดอยู่บริเวณผนัง หว่างหน้าต่างด้านทิศตะวันออกของพระอุโบสถ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เมื่อพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมจักร พระภิกษุปัญจวัคคีย์ก็ได้พระอรหัตนามมา พระโกณฑัญญเถระก็ได้เอตทัคคะยิ่งด้วยตรัสรู้มรรคผลก่อนพระสาวกทั้งปวง นอกจากนี้ในจารึกยังกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของพระอัญญาโกณฑัญญะว่า แต่เดิมท่านเป็นพราหมณ์ณบ้านโทนวัตถุ หมู่บ้านพราหมณ์ใกล้กรุงกบิลพัส มีชื่อว่าโกณฑัญญะ รู้วิชาไตรเพทและชำนาญในลักษณะมนต์หรือตำราทายลักษณะ เมื่อวันที่มหาบุรุษราชประสูติ พระพุทธบิดาให้ประชุมพราหมณ์ 108 แล้วเลือกพราหมณ์ 8 คน ให้ดูพระลักษณะพระราชบุตร พราหมณ์ทั้ง 7 ทายว่า ถ้าเป็นฆราวาสจะได้เป็นพระยาจักรหรือจอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าบรรพชาจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า มีเพียงโกณฑัญญพราหมณ์เท่านั้นที่มั่นใจและทายว่า มหาบุรุษจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน คุณธรรมที่ชาวพุทธควรยึดถือเป็นแบบอย่างนั้นคือ นอกจากท่านจะเป็นผู้มีประสบการณ์มาก มีความรอบรู้ทั้งทางคดีโลกคดีธรรม ซึ่งเกิดจากการศึกษาเล่าเรียนจนมีความเชี่ยวชาญ สามารถนำวิชาความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้ อาศัยประสบการณ์เพื่อปรับปรุงแก้ไขส่วนที่บกพร่องได้แล้ว ท่านยังเป็นผู้มีความสันโดษ พอประมาณ พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่